สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์มาถึงวันนี้ภูมิใจกับตัวตบหลักของไทยทุกคนจริงๆครับ ซึ่งหัวเสาหลักของเราที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะครับ อย่างที่เรารู้กันเลยสาวไทยจะมีหัวเสาหลักก็คือ สาม คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิ๋ม เพียว แล้วก็บีม จากวันนั้นมาสู่วันนี้ ทุกคนสามารถคว้า เอ็ม วี พี บนเวทีโลกอย่างชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ได้อย่างภาคภูมิครับ แข่งไปทั้งหมด สี่ นัดนะครับ สามารถคว้า เอ็ม วี พี ไปแล้วทั้ง สาม คน บุ๋มบิ๋มคว้า เอ็ม วี พี ตอนเราชนะกับตุรกีนะครับ เพียวคว้า เอ็ม วี พี นัดที่ชนะโครเอเชีย และล่าสุดบีมคว้า เอ็ม วี พี ในนัดที่เจอกับเกาหลีใต้เมื่อคืนครับ นี่แหละครับ ตัวเด็ดของไทยแลนด์ของเรา สกิลของแต่ละคนก็คือหายห่วงนะครับ ประสบการณ์มากมายได้โลดเล่นในลีกต่างประเทศ มาถึงวันนี้ต้องขอชื่นชมทุกคนจริงๆครับ มุ่งมั่นพัฒนาจนสามารถยืนอยู่ด้วยฝีมือระดับโลกได้อย่างงดงามในวัน